เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตในการผ่าหมาก เพราะว่าช่วงนี้พอมกรานี่มันจะเข้าเทศกาลหมากสุกแล้วครับ ก็ปกติทุกปีทุกปีก็ผ่ากันอยู่ปีนึงก็ประมาณ400-500 กิโลเพราะว่าเราไม่มีเวลา แต่ว่าวันนี้อยากจะมาสาธิตในการผ่าให้ดูครับ ตอนแรกนี่เราจะผ่าหมากสดก่อนนะฮะ หมากสดเนี่ยนะครับ เราก็ดึงมา สักลูกหนึ่งแล้วก็มาวางในบ่าเนี่ยครับ พอวางในบ่าปั๊บทีนี้เราก็ กด นี่ครับ มันออกมาสองซีกนี้ครับ นี่หมากสดนะฮะ มันง่ายหมากสดเนี่ย ครับ หมากสด นี่ครับ เราต้องกดตรงนี้ไว้ก่อนหน่อยปกติถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ที่บ้าน มันมีหูมีรูมคุณก็ไปโผล่กับเก้าอี้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้มีเก้าอี้เราก็ ยับให้ดู นี่ครับสองซี่ ทีนี้หมากแห้งอีก นี่เราจะสาธิตในการผ่าหมากแห้งอีก นี่ครับหมากแห้ง หมากแห้งนี่ปกติถ้าเกิดว่าผ่ากับมีดโต้นะมันจะล้มมันจะพลิ้วไปพลิ้วมาดีไม่ดี ติดหัวไม่มือไปด้วย นี่ครับหมากแห้งครับ เราก็นี่ครับ ง่ายไหมครับ นี่ครับ หมากแห้งครับ เป็นไงครับ
โอเค
ง่ายไหมฮะเพราะว่า
โอเค ได้เลยครับ
อย่าลืมนะครับ สนใจก็ โทรมาที่เบอร์ลุงประสิทธิ์ เรามี ไอ้เครื่องผ่าหมากเนี่ยจำหน่าย โทรมาที่ลุงประสิทธิ์ เบอร์ 086 ครับ 086 แล้วก็ 966 3053 ครับ ขอย้ำอีกทีนึง 086 966 3053 ครับ มีจำหน่าย ที่ร้านลุงสิทธิ์ ยะลาเนี่ยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ